แต่วันนี้พามาพบกับรถไฮไลท์เลยนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ใครอยากหารถเก๋งไซส์กลางปีใหม่ๆ เจ้า Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า เกรดรุ่น หนึ่งจุดหก อี เป็น ซี เอ็น จี แท้โรงงานนะครับ ผมแนะนำเลยครับ คันนี้นะ ราคารวมโปรแล้วนะครับ เพียงแค่ สามแสน กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Perfect Car Channel นะครับ วันนี้อยู่กับปักหุ่นหมีใจดีคนเดิม เป็นผู้ดำเนินรายการครับ นานๆมาทีนะพี่นะบอกเลย แต่วันนี้พามาพบกับรถไฮไลท์เลยนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ใครอยากหารถเก๋งไซส์กลางปีใหม่ๆ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท และฟรีดาวน์นะครับ ติดตามชมได้เลยกับเจ้าคันนี้ได้เลยนะฮะสิ่งที่อยู่ด้านข้างผมเจ้าคันนี้ครับ นี่คือเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า เกรดรุ่น หนึ่งจุดหก อี เป็น ซี เอ็น จี แท้โรงงานนะครับ เลขไมล์เนี่ยเป็นแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับ บอกเลยนะครับ หารถผ่อนประมาณ ห้าพัน หกพัน นะ ถ้าในตลาดรถมือสองนะครับ แบบฟรีดาวน์เลยนะ ก็ได้เป็นพวก Civic เอฟ ดี ปี ศูนย์หก ปี ศูนย์เจ็ด นะฮะ เอาที่เทียบกันไซส์นี้ก่อนเลยนะ เนี่ยมีแค่ปีประมาณนั้นนะ หรือว่านิสสันซิลฟี่ปี สิบสอง ปี สิบสาม นะฮะ แต่อันนี้พามาพบกับเรียกว่า หนึ่งทางเลือกนะครับใครจบใหม่ ใครเป็นวิศวะโยธา วิศวะ survey หรือว่าเป็นเซลวิ่งต่างๆฮะ ผมแนะนำเลยครับ คันนี้นะ ราคารวมโปรแล้วนะครับ เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเองนะครับ รถปี สิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท คันนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตากล้องเข้ามาดูได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นรถใช้งานรถบ้านมือเดียวนะครับคุณพี่นะ รถงานใช้บ้าน ไม่ไม่ใช่รถงานใช้บ้าน รถบ้านใช้งานนะฮะอ่าถ้าตากล้องไม่อยากตัดใส่ insert ได้เลยนะ อ่ะ อันนี้สีสวยๆ สีขาวๆเลยคุณผู้ชมคันนี้ ชอบอย่างหนึ่ง ซี เอ็น จี ฮะ น้ำมันก็ได้ พลังงานก๊าซก็ได้ บอกเลยใครใช้รถวิ่งทุกวันนะพี่นะ ค่าเรียกว่าค่าเชื้อเพลิงหายไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมการันตีเลยนะครับ ผมมีเพื่อนที่เป็นอ่าวิศวะโยธาต้องวิ่งตามไซต์งานต่างๆนะฮะ ทุกวันนี้นางก็ใช้เนี่ยตัวนี้อยู่และติดแก๊สด้วย นางมีรถหลายคัน แต่ว่าคันนี้นางก็ยังซื้อใช้งานอยู่นะพี่นะเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จบคนเดียวนะครับ เกษตรกรแม่บ้านรปภทุกอย่างออกได้หมดนะครับ และย้ำว่าสามารถออกฟรีดาวน์ได้ ไฟแนนซ์มีวิ่งไปส่งนะครับ มีส่งวิ่งไปเซ็นให้ทั่วประเทศโดย no ค่าใช้จ่ายด้วยนะ มาดูกันสีขาวๆสวยๆคันนี้ด้านหน้าด้านหน้า standard เรียกว่าตามสไตล์ปกตินะครับตัวโต๊ะครับตัวโคมไฟก็เป็นไฟฮาโลเจนตามปกตินะพี่นะคันนี้แจ้งตรงๆนะพี่นะมีตำหนิทางด้านหน้ากับมีตำหนิทางด้านท้ายแต่นี่พี่ดูครับดูยังไงก็ไม่รู้ถ้าไม่รื้อไม่แกะไม่ดูไม่เช็คอย่างละเอียดบอกเลยว่าดูยากแน่นอนครับใครดูรถไม่เป็นนะครับ Perfect Car ขายความจริงอย่างตรงไปตรงมาลูกค้าสามารถตรวจสอบรถประวัติรถก่อนการซื้อขายระหว่างการซื้อขายได้นะเนี่ยดูมีตำหนิด้านหน้าผมแจ้งตรงๆเลยแต่ดูเลยพี่ดูยังไงก็แทบดูไม่ออกนะพี่นะแต่เราแจ้งครับมีอะไรนิดหน่อยเราแจ้งเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ครับแปรผันทั้งวาล์ว ไอ ดี และวาล์วไอเสียครับถ้าคุณอยากใช้น้ำมันอย่างเดียวบอกเลยว่าคุณเร่งดีเร่งแรงแซงได้ตลอดนะพี่นะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูข้างในหน่อยนิดนึง เดี๋ยวไปว่ากันเชิงลึกข้างในนะแต่ให้ดูสภาพพวกนี้ยังใหม่ยังกริบยังเนียนอยู่นะคอนโซลไม่แตกไม่ร้าวเบาะไม่ขาดเดี๋ยวเน้นพวกหัวน็อตพวกอะไรพวกนี้ก่อนได้เลยนะฮะอ่าข้างเดิมทุกอย่างเดิมหมดหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะฮะจะมีตำหนิแค่ตรงที่เราแจ้งไปนะคุณพี่นะแต่เราแจ้งคุณผู้ชมกันตรงๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น dimension ทางด้านท้ายของตัวรถครับนี่เลยครับดูดิตากล้องลองดูลองถ่ายคุณผู้ชมก็ดูใกล้ๆก็ได้นะบอกเลยว่าเขาเก็บงานมาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็ไม่หลุดพ้นสายตาของของทีมงานของการซื้อรถของ Perfect Car นะเนี่ยเลยเราดูลุคมันมีตำหนิแต่ดูดิดูสภาพดูใหม่ดูเรียกว่าดูสวยดูเนียนนะแต่เราไม่มียอมครับ เราขายถูกนะพี่นะ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณทางด้านท้ายนะฮะอ่ะอันนี้ ซี เอ็น จี เดิมโรงงานนะเดี๋ยวผมรื้อเอาไว้เห็นก่อนเลยแล้วกันนะ อ่ะนี่ครับตัวถังกงถังแก๊สอะไรก็มีอยู่ครบนะอุปกรณ์แม่แรงอะไรทุกอย่างยังมีครบๆอยู่ในคุณผู้ชมนะครับ อ่ะยางอะลงยางอะไหล่ครบๆครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทพี่ฟรีดาวออกได้ทุกอาชีพนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็รับจัดนะเรียกว่าใครอยู่จังหวัดไหนหรือว่าอยากได้แบบไหนก็แจ้งก็บอกกันได้แล้วกันนะครับประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ใช้ได้ถึงสองเชื้อเพลิงด้วยนะครับก็แนะนำนะใครซื้อรถด้วยเหตุผลใช้งานยาวๆไปเลยบอกเลยว่าแท็กซี่นะวิ่งกันเป็นล้านโลแต่ว่าของเราไม่มีแท็กซี่นะครับเพราะว่ามาเป็นแท็กซี่เราไม่รับจัดนะครับมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับรถเป็นรถผู้บริหารแท้ๆนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพของภายในกันหน่อยแล้วกันนะครับ สภาพของภายในอ่ารถมือสองพี่ดูนะรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทดูสภาพก่อนนะพี่นะผ่อนเดือนละ ห้าพัน อ่ะตีได้ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย เลยแล้วกันเนี่ยตรงประตูทุกอย่างตรงนี้เป็นหนังก็หนังเดิมๆประตูไม่แตกไม่ร้าวมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยครับเรารีวิวกันตามจริงอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นวัสดุแบบ soft touch ครับเหมือน Camry ครับต้องเป็นรถที่ค่อนข้างแพงเกรดประมาณ เก้าแสน ถึงล้านหนึ่งเขาจะใช้ material แบบดีๆมาให้นะแล้วก็อ่ะอันนี้ multifunction พวงมาลัยก็ตาม standard ครับลดราคาเกือบล้านนะมีอยู่แล้วนี่ครับ ซี เอ็น จี โรงงานเดิมเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะอ่ะเกียร์ sequential shift ปรับเป็น manual mode พวกนี้มีให้ด้วยครับใครใช้รถทุกวันต้องการรถเก๋งไซส์กลางค่อนข้างใหญ่และสภาพเดิมๆทุกอย่างนะฮะสักกะลงสักกะลาดเดิมเบาะนิ่มๆเลยครับนิ่มๆเดิมๆเบาะหนัง ตะเข็บไม่ปริตัวได้ไม่แตกคันนี้แนะนำนะพี่นะผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย บาท แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ารีบไปไหนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็เดี๋ยวสรุปโปรด้านท้ายคลิปกันหน่อยนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับ ต่อด้านหน้านะครับด้านหน้าโอเคครับนี่คือด้านหน้าของเจ้าตัว Toyota อ่า Corolla Altis หนึ่งจุดหก E นะคันนี้เป็นตัว E มาพร้อมพลังงานแบบ ซี เอ็น จี สองทางเลือกนะคุณผู้ชมนะครับตัวเครื่องนะครับอันนี้ผมอนุญาตเมื่อกี้ดับเครื่องไปแล้วนะครับอันนี้ตัวเครื่องเดินเรียบเดินนิ่งไม่มีสะดุดลองมาดูกันก่อนได้นะฮะการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลหลังการขายเรามีมาให้นะแผ่นซับความร้อนตรงนี้เดิมๆตัวฝากระโปรงฝากระโปรงของ Toyota เขาเดิมๆแท้ๆนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีการซึมของน้ำมันตามประเก็นตามวาล์วต่างๆตามซีลพวกนี้ไม่มีซึมไม่มีรั่วนะพี่นะใครสนใจอยากมาดูอยากมาฟังก็บางนาลาซานแปดเจ็ดครับฟรีดาวพี่ผ่อนเพียงแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะออกได้ทุกอาชีพนะครับบริการส่งรถฟรีทั่วไทยรับประกันสูงสุดสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรจริงๆนะพี่นะเดี๋ยวผมทวนสรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ขายเพียงแค่ราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ว่าต้องจองอย่างน้อย หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อรับโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทสำหรับรถที่ราคาไม่เกิน สี่แสน บาทนะพี่นะค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไฮไลท์ขีดไว้เลยครับว่าไม่มีเก็บนะฮะไม่เก็บคือไม่เก็บเลยพี่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ไส้กรองเปลี่ยนให้การรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลผมมีให้นะครับใครอยู่ต่างจังหวัดผมมีบริการ roadside assistance บริการรับประกันของ SmartSure เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งปีเต็มๆครับไม่ว่าจะเป็นแบตหมดยางแตกน้ำมันหมดลืมกุญแจในรถดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทำได้นะคุณผู้ชมนะครับและก็ที่สำคัญเลยครับตรงไปตรงมาอยากรู้ประวัติรถเอาไปเช็คก่อนได้คันนี้มีตำหนิทางด้านท้ายและด้านหน้าแหมะมาผมแจ้งคุณผู้ชมตรงๆครับใครอยากฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเงินเดือน หมื่น พัน หมื่นสอง จบคนเดียวแน่นอนการันตีเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง พัน โทรมาได้เลยหรือใครอยากมาดูรถนะครับบางนาลาซานแปดเจ็ดถ้าชอบแนวนี้รีวิวอย่างนี้ก็บอกมาหาปักคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะครับส่วนวันนี้ปักขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยพี่น่าใช้มากจริงๆใครซื้อรถด้วยเหตุผลใครซื้อรถใช้งานผมบอกเลยว่าพี่ใช้แล้วรวยจุกจิกไม่มีแน่พลังงานถูกนะครับเรียกว่าค่าเชื้อเพลิงถูกและฝากไว้ด้วยว่าค่างวดถูกมากได้รถปีใหม่ไปใช้งานครับลาไปก่อนนะคุณพี่นะสวัสดีครับ